สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองนะวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆนะครับสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดนะครับช่องทางตลาดเพิ่มเติมนะครับให้นานานักตกปลาที่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนั่นเองนะอ่ะวันนี้อยู่กันกับกบยางนะจากทางภาคใต้พัทลุงนั่นเองนี่นะเราอยู่กันกับเจ้า Horned Frog นะจากค่าย KOMEDO นะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดบนแพ็กเกจกันก่อนนะครับ ค่ายนี้ชื่อว่าค่าย KOMEDO นะครับหรือว่าน้าโกเมศนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นโลโก้ของทางค่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชื่อนะครับชื่อว่า Horned Frog นะครับตอนแรกนะน้าหนวดอ่านว่า Hornet Frog แล้วก็น้าเมธบอกว่าไม่ใช่เขาอ่านว่า Horned Frog นั่นเองอ่ะ Horned Frog นะครับก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยแล้วกันนะครับหน้าตาของ Horned Frog นี่ก็แบบนี้เลยนะครับเนี่ยหน้าตาของกบ Horned Frog นะครับเป็นกบที่เขานิยมเอามาเลี้ยงกันนะครับเดี๋ยวน้าหนวดขึ้น insert ภาพให้ดูนะครับก็จะมีสีสันเนาะมีสีสันให้เลือกเลี้ยงกันมากมายแล้วก็เป็นกบที่นิสัยดีไม่ดุร้ายด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้รับความนิยมในการเลี้ยงกันเหมือนกันนะนี่ก็เป็นขนาดนะครับตัวนี้เป็นขนาด สามจุดสาม เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก หกจุดห้า กรัมโดยประมาณนะครับแล้วก็ใช้เบ็ดเบอร์หนึ่งของ เอส เอ็น เอส เดี๋ยวรายละเอียดนั้นหนวดจะไปลง detail กันอีกทีนึงนะครับรายละเอียดการติดต่อนะครับโกเมศธรรมเดโชนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ Line ก็คือโกเมศ เดี๋ยวนะโกเมโดเออโกเมโดนะครับหนึ่งหกนั่นเองนะครับ TikTok ก็ at sign โกเมโดนะครับอ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับสาม หก แปด ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์นะครับแล้วก็ YouTube นะครับโคเมโดนะครับแล้วก็บนแพ็กเกจก็ถือว่าดีนะมีอ่า คิว อาร์ Code มาให้เราได้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปสู่ช่องทางการติดต่อด้วยนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจนะครับถือว่าก็เป็นแพ็กเกจที่ทำมาค่อนข้างสมบูรณ์เลยขาดนิดเดียวนะครับขาดแค่เรื่องของขนาดของตัวเบ็ดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นรายละเอียดการติดต่อนะครับตัวนี้เป็นของดีจากอำเภอ ตะโหมดนะตะโหมด อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนี่ น้าเมธนี่ก็เป็นกลุ่มกวนนะครับอยู่ในแก๊งเดียวกัน แก๊งตกปลาแล้วก็ทางพัทลุงนี่ก็เป็นอยู่ในกวนเดียวกับทางนาโอ๊ต ยู เอส เอ นั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดบนแพ็กเกจนะครับมาดูที่ตัว product กันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับเจ้า HORNED FROG นะครับหรือว่า ทางน้าเมธเนี่ยบอกว่าออกแบบเนี่ยมาจากพื้นฐานของรูปแบบ หน้าตาของเจ้ากบ HORNED FROG เลยแหละนะครับแล้วก็โดยรวมทั้งหมดนะครับน้าเมธนี่ก็เป็นคนตกปลาที่อยู่ในวงการเนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการที่ได้ซื้อนะครับได้ใช้นะครับกบยางหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆมามากมายนะครับแล้วก็นำมาตกผลึกเป็นผลิตภัณฑ์เจ้า HORNED FROG ตัวนี้นะครับแต่ HORNED FROG ตัวนี้คือมันชื่อ รุ่น HORNED FROG นะครับแต่ว่ามีชื่อแยกรุ่นอีกนิดนึงว่า เค หนึ่ง นั่นเอง เค หนึ่ง ก็คือกบยางรุ่นแรกของทางค่ายเลยนะครับนี่ HORNED FROG นะครับ เบื้องต้นตัวนี้มี detail รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดที่น้าหนวดอยากถ่ายทอดออกไปนะครับก็ น้าเมธเนี่ยชื่นชอบในการเลี้ยงกบด้วยแล้วก็นะครับได้เอาต้นแบบของเจ้า HORNED FROG เนี่ยแกะรายละเอียดมานะครับไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของหัวโตนะครับท้ายเรียวนะครับก็เอามาเป็นรูปแบบของการออกแบบใน ตัว body กบยางนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เรื่องของเอกลักษณ์แน่นอนมันมันชัดเจนอยู่แล้วว่าออกแบบมาเป็น HORNED FROG นะครับแล้วก็หน้าตารูปร่างเนี่ยชัดเจนมากนะครับน้าเมธบอกว่าไม่ได้ทำสีสันฉูดฉาดอะไรมากมายเพียงแต่ว่าทำให้มันเหมือนของจริงแกะแบบให้มันเหมือนของจริงขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของการประกอบชุดเบ็ดนี่ก็ทำได้เนียนตานะครับในเรื่องของ รูปร่างเอกลักษณ์ของเจ้า body HORNED FROG เนี่ยก็ต้องให้ห้าหนวดนะเพราะว่ามีความชัดเจนในรูปแบบของสินค้าของ Product ที่ทางค่ายได้ออกแบบมานะครับแล้วก็ งานประกอบชุดเบ็ดเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นแนวขนานกันเลยนะครับทำได้ดีมากๆเลยนะแบบนี้แหละนะครับหมายถึงว่าตัวนี้เป็นตะขอเบ็ดนะครับแล้วก็ลูกหมุนเนี่ยโผล่มาจากตะขอเบ็ดแล้วเป็นแนวขนานเดียวกันฉะนั้นการวัดเบ็ดจะไม่ทำให้ปากฉีกขาดแน่นอนนะครับทดสอบทางกายภาพนะครับตัวนี้ทดสอบทางกายภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ากันสวะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตัวเบ็ดเนี่ยแนบไปกับ body ได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีการ์ดกันสวะคือด้านหน้าคือดวงตานะครับสองชั้นนะครับถัดมาก็คือ body นะครับที่มีการ์ดกันสวะของตัวเองอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็นการ์ดกันสวะแบบสองชั้นนั่นเองนะครับเนื้อยางนุ่มองศาเบ็ดเปิดดีไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับเปิดแนวเดียวก็ได้นะครับเนี่ยเปิดแนวเดียวองศาเบ็ดก็เปิดนะครับหรือว่าจะกดแบบคู่นะครับองศาเบ็ดก็เปิดนั้นหนวดต้องเดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปทดลองใช้งานดูตัวนี้รู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษด้วยเรื่องของดีไซน์การออกแบบแล้วก็ การ set hook ของของตัวสินค้าเองนะครับก็จากการสัมผัสก็ทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับอ่ะโดยรวมนะครับภายนอกนะหนวดให้ห้าหนวดเลยนะครับถือว่ามีมีเอกลักษณ์มากแล้วก็ทางค่ายเนี่ยไม่ได้มีสีเดียวนะน่าจะมีสี่หรือห้าสีเนี่ยแหละนะครับทำมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ มาดูเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะครับ น้ำหนักเนี่ยถูกเซตไว้ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวน้ำหนวดบรรยายให้ฟังนะ ตัวนี้นะครับเขา บอกว่าเซตไว้ที่ หกจุดห้า กรัมโดยประมาณนะครับ ไปดูน้ำหนักกันนะ นี่น้ำหนักจริงวัดได้ หกจุดสามหนึ่ง นะครับ อยู่ในค่าบวกลบก็คือใกล้เคียงมากๆแล้วนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตรงตามสเปคที่เคลมไว้นะ โอ้โห ถือว่าสวยงาม อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบทางด้านการลอยน้ำกันนะครับ ของเจ้า Horned Frog ตัวนี้นะครับว่ามีรายละเอียดเรื่องของการลอยน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ action เป็นยังไงไปดูกันนะครับ นี่ตัวนี้ลอยน้ำนะครับ เป็นกบยางลอยน้ำที่คาดว่าน่าจะสร้าง action ได้ดีเลยแหละนะครับ เป็นกบยางลอยน้ำขนาดน้ำหนัก หกจุดห้า กรัมนะ เดี๋ยวน้าหนวดเก็บของก่อนแป๊บนึง โอเค ทดสอบทางด้านการลอยน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วัยรุ่นต่อมาเดี๋ยวเราจะไปลื้อให้ดูกันนะครับ ว่าด้านในของเจ้า Horned Frog เนี่ย มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ถึงน้าหนวดได้ มองปราดเดียวนะค่อนข้างชื่นชอบเลย ด้วย body เห็นไหมครับ เป็นทรงหยดน้ำกลับหัวนะ วิธีการออกแบบเขาเป็นทรงหยดน้ำกลับหัว มันคือ body ของตัวกบ Horned Frog ด้วยนะครับ ด้านหน้ามันจะโต ด้านท้ายมันจะเรียว แล้วใช้ body ด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวกาดกันสวะนะครับ พวกนี้เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างจะเนียนตานะครับ แล้วก็การ แนบไปกับตัวเบ็ดเนี่ยของตัว body เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับเอาไปรื้อกันเลยนะครับ ด้านในเป็นยังไงนะครับ นี่อ่ะตัวนี้มีทีเด็ดเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีเหมือนกันนะครับ น่าสนใจ อ่ะตัว body นะครับ เดี๋ยวน้ำหนักรวมน้ำหนักแยกดีกว่าไม่ใช่น้ำหนักรวมดินะน้ำหนักแยกเดี๋ยวน้ำหนวดชั่งให้ดูนะครับ ตัว body นะครับอ่าเฉพาะ body นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ กรัมนะครับ นี่ body นะอ่าต่อไปเดี๋ยวมาดูเรื่องของเอาลืม ยังไม่ได้ชั่งของตัวแยกเลยนะครับ ตัวห้องเครื่องนะครับ ชุดห้องเครื่อง ชุดห้องเครื่องน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสี่สอง กรัมนะครับ นี่คือชุดห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวน้ำหนวดแยกชุดห้องเครื่องไว้ก่อน แล้วก็มาดูเรื่อง body กันก่อนนะครับ เนื้อยางเป็นเนื้อยางที่นุ่มนะครับ มันนุ่มแบบแปลกๆกันนุ่มเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ใช้การชุบสีเดียวด้วยนะครับ สีเดียวแล้วก็ใช้กับน้ำยางใสเท่านั้นเอง น้ำยางใสแล้วก็น้ำยางสีนะครับ ถ้าวิธีการชุบแบบนี้เท่าที่น้าหนวดเคยเห็นก็จะมีค่าย บอลลัวนะครับ บอลลัวที่น้าหนวดเคย ทำรีวิวไปนะครับ ก็จะใช้น้ำยางใสกับน้ำยางสี แค่นั้นเองไม่ไม่ต้องรองพื้นสีขาวหรืออะไรนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าทำให้ product เนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วนะครับ การ จุดกันปากฉีกนะครับถือว่าหนาและทำได้ดีนะครับ ก็น่าจะให้ห้าหนวดได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในแนวของการในแนวของการประกอบงานเนี่ยมันจะเป็นแนวขนานนะครับ ฉะนั้นจุดกันปากฉีกตัวนี้คิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆแหละนะครับ คือมันไม่ได้ปักลงมาแนวนี้ ถ้าปักลงมาแบบนี้เวลาวันวัดเนี่ยมีโอกาสที่ปักมันจะฉีกได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเวลานั้นหนวดได้สัมผัสแล้วเนี่ยมันออกเป็นแนวขนานนะครับ น่าจะ เกิดประโยชน์มากสำหรับการประกอบชุดเบ็ดนั่นแหละนะครับอ่ะการการปากฉีกทำได้ดีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูชุดห้องเครื่องกันนะครับวัยรุ่น ชุดห้องเครื่องของเจ้า Horned Frog เนี่ยก็ออกแบบมานะครับโดยใช้พื้นฐานของเบ็ดเบอร์หนึ่งของ เอส เอ็น เอส นะครับด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะครับใช้ลูกหมุนใหญ่คล้องกับเบ็ดเบอร์หนึ่งของ เอส เอ็น เอส นะครับแล้วก็ชุดห้องเครื่องด้านในนะครับก็เป็นลวดสแตนเลสนะครับพับดัดนะครับด้วยวิธีการสมมาตรนะครับก็น่าจะเป็นเครื่องดัดนั่นแหละนะครับแล้วก็ใช้การพันตะกั่วฟิวหุ้มเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวลวดตัวนี้นะครับมีการพับนะครับพับอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ด้วยโมเมนตัมของการพันตะกั่วแบบนี้เนี่ยนะครับจึงทำให้เหยื่อเนี่ยน่าจะค่อนข้างพุ่งในการตีนะครับเพราะว่าโมเมนตัมมันมาอยู่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายของตัวตะขอเบ็ดนะครับฉะนั้นนะครับคาดการณ์ได้ว่าตัวนี้ตีแล้วพุ่งแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาวัดขนาดของ ลวดสแตนเลสตัวนี้นะหนวดสนใจมากน่าจะเป็นลวดสแตนเลสขนาดใหญ่นะครับเกือบหนึ่งมิลเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ เดี๋ยวนะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นลวดสแตนเลสขนาดใหญ่นะครับ การเลือกใช้ลวดสแตนเลสตัวนี้ขนาดใหญ่ตัวนี้ก็เป็นการทำให้น้ำหนักของกบตัวนี้ได้ตามมาตรฐานที่เซตไว้นะครับแล้วก็การทำให้พันตะกั่วเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนั่นเองนะครับชุดท้ายเนี่ยใช้ลูกหมุนเบอร์หกนะครับต่อด้วยใบหลิวเอ้ต่อด้วย split ring นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ split ring ตัวนี้เดี๋ยวนะ split ring เส้นกลมนะครับแล้วก็ที่เด็ดของเขานะครับก็เป็นใบ spin ทรงหกเหลี่ยมที่ทางค่ายออกแบบเองนะครับแล้วก็ปั๊ม ชื่อค่ายด้วยว่า KOMEDO นั่นเองนะครับโอ้ก็ถือว่าทำมาได้ โดยรวมนะ โดยรวมถ้าไม่มองว่าเฮ้ยมันต้องมีใบเคาะหรือใบอะไรเนี่ยนะครับก็ถือว่าชุดชุดเบ็ดชุดนี้ด้วยการประกอบมาเนียนตานะครับคุณภาพดีแล้วก็ให้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบนะครับก็ถือว่าต้องยอมรับว่าการประกอบชุดเบ็ดชุดนี้เนี่ยทำได้ดีแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยใบสปินด้วยนะครับก็ให้ห้าหนวดได้เลยนะครับตัวนี้นะก็ทางค่ายบอกว่านะครับ ลากช้า action ของใบก็ออกแล้วนะส่วนลากเร็วเนี่ยโอ้โห action ใบตีน้ำดีมากๆนะครับก็ลองไปดูกันอีกทีนะครับตามรายละเอียดที่น้าหนวดให้ไว้นะครับ มีช่องทาง หรือว่าเขาเรียกว่าเราอยากไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับทางทางค่ายก็มี YouTube แล้วก็ทำ action ให้ดูไว้ด้วยนะครับลองไปติดตามดูอีกครั้งหนึ่งส่วนรายละเอียดเนี่ยน้าหนวดนำมาถ่ายทอดให้ดูก็คือภายในนั่นเองนะครับเดี๋ยวน้าหนวดพาไปรื้อด้านในอีกนิดนึงนะครับอยากดูว่าตะกั่วฟิวเนี่ยเป็นเบอร์อะไรนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะเดี๋ยวขอปาดก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับน้าหนวดแกะมาให้ดูเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือชุดห้องเครื่องด้านในนะครับนี่ดูเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ รื้อให้รู้แล้วก็รื้อเพื่อการศึกษานี่นะครับใครที่อยากมี product ของตัวเองนะครับดูนะครับงานที่น้าหนวดมั่นใจว่าเป็นงานคุณภาพไว้นะครับว่าทำแบบไหนนี่นะครับวิธีการของเขานะครับลวดสแตนเลสตัวนี้บอกได้เลยว่าใหญ่มากนะครับส่วนตะกั่วฟิวเนี่ยน้าหนวดคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นไซส์ประมาณนะครับ ไซส์ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ นะประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก นะครับ ตัวนี้ใช้ หนึ่งจุดหก เลยนะครับ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรนะครับ นี่โดยประมาณนะ โดยประมาณถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งนะครับ ขอเอาแบบตัวมันออกมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ง้างออกมาแล้วนะครับ ขอดูไซส์นิดนึงนะครับ หนึ่งจุด อ่า หนึ่งจุดสี่ ไม่ใช่ หนึ่งจุดหก นะครับ โดยประมาณนะครับ เนี่ย หนึ่งจุดสี่ นะครับ โดยประมาณนะ อ่า ไม่ใช่ หนึ่งจุดหก นะครับ นี่นั่นก็เป็น อ่า ตะกั่วฟิวนะครับ ที่น้าหนวดผ่ามาให้ดูกันนะ นี่ โดยรวมเป็นยังไงล่ะ นะ อ่ะ นั่นก็เป็นโดยรวมนะครับ ที่น้าหนวดพยายามสรุปมาให้นะครับ สำหรับเจ้า HORNED FROG นะ กบยางจากค่าย KOMEDO นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่อยู่ภาคใต้นะครับ เป็นอีกหนึ่งค่ายที่อยู่ภาคใต้ แล้วก็มีความน่าสนใจด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว body นะครับ ที่มาที่ไปนะครับ ว่าเกิดมาจากอะไรถึงอยากสร้างเป็นกบยางโคเม อ่า HORNED FROG นั่นเองนะครับ นี่นะ เพราะว่าน้าหนวดเองก็ได้มีการพูดคุยนะครับ เบื้องต้นนะครับ สอบถามที่มาที่ไปนะครับ กบตัวนี้เนี่ย body ตัวนี้ก็จ้างแกะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการแก้อีก เนาะอีกพอสมควรนะครับ กว่าจะได้ตามที่ถูกใจนั่นเองนะครับ ส่วนชุดเบ็ดนี่ถูกใจถูกใจน้าหนวดนะครับ ด้วยใบสปรินนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของทางค่าย เดี๋ยวน้าหนวดเองอาจจะต้องขอไปลองด้วยตัวเองด้วยนะครับ ใบสปรินแบบนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ รายละเอียดการติดต่อนะครับน้าหนวดบอกไว้แล้วนะครับ ในต้นคลิปนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปลองติดต่อกันดูนะครับ ราคานะครับ มาถึงตรงนี้หลายๆคนอยากจะรู้เรื่องราคานะครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทยังไม่รวมส่งนะครับ เห็นนาเมศบอกว่าถ้าสั่งสองตัวก็ส่งฟรีแล้วแหละนะครับ ลองไปติดต่อกันดู มีหลายสีให้สวยงามให้ชื่นชมกันด้วยนะครับ อ่ะ ใครที่เคยใช้แล้วนะครับ ลองบอกน้าหนวดนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า HORNED FROG ตัวนี้ เค วัน นะ HORNED FROG เค วัน ตัวนี้นะครับ กำลังงงอยู่เหมือนกันจะเรียกว่าอะไรดี เรียกว่า HORNED FROG ดีกว่านะครับ ส่วน เค วัน นี่มันคือ รุ่นแรกนะครับของทางค่ายนั่นเองนะ เรียกว่า HORNED FROG แล้วกัน HORNED FROG ของ KOMEDO นะครับใครที่มี ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เคยใช้เนี่ยลองคอมเมนต์กันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างประทับใจอย่างไรเนาะ แล้วก็วันนี้ถ้าน้าหนวดบรรยายอะไรขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็คอมเมนต์บอกน้าหนวดได้เหมือนกันว่านะลืมบรรยายตรงไหนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการรีวิวก็บอกน้าหนวดได้นะครับอ่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับน้าหนวดกับเจ้า HORNED FROG นะครับจากค่าย KOMEDO นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ